สวัสดียินดีต้อนรับสู่เดลินิวส์จากกรณีการจำลองเหตุการณ์ที่ดาราสาว แตงโมนิดาพลัดตกเรือจมแม่น้ำเจ้าพระยาจนเป็นเหตุให้เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรัมพ ศูนย์จุดหกห้า ซึ่งนำโดยนายปานเทพพัวพงษ์พันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออก มหาวิทยาลัยรังสิตพร้อมด้วยนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม นายณวัฒน์อิสรไกรศีลและอาสาสมัครล่าสุดแม่จิ๋มพรนิดาศิรายุทธโยธินคุณแม่ของแตงโมได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเรื่องนี้ว่าอยากให้รื้อคดีนี้เต็มหนึ่งร้อยหลังจากที่ได้ดูเหตุการณ์จำลองก็เริ่มเชื่อว่าลูกสาวอาจจะถูกฆาตกรรมจริงและเห็นด้วยกับเหตุการณ์จำลองเพราะส่วนตัวไม่เชื่อตั้งแต่แรกว่าลูกแม่จะไปนั่งฉี่ท้ายเรือส่วนปมใบพัดเรือดูดร่างจนเกิดบาดแผลก็ไม่น่าจะทำให้เสียชีวิตก่อนหน้านี้ที่ไม่ต้องการรื้อคดีเพราะไม่ต้องการให้เกิดความยุ่งยากตอนนี้แม่อยากให้รื้อคดีและอยากให้เปลี่ยนเจ้าหน้าที่ที่ทำคดีทั้งระบบไม่เชื่อตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ใช่สาเหตุตายเพราะคุณแม่มีหลักฐานอยู่ในมือแต่ยังเปิดเผยไม่ได้ต้องปรึกษาพี่อัจฉริยะก่อน